ไทยทีมานะคะ อืม หอมมาก อาหารเยอะมากสตอผัดกุ้ง
ビールが見え
แล้วก็แบบคาโบนาร่า ก็มีกุ้งเผานะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ฝนดูท่าจะตก แต่ก็ไม่ได้ตกอะไรเลยนะคะ ก็แบบเที่ยวสบาย แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากอะช่วงนี้ Nuchimaru ฮัลโหลทุกคนทักทายที่พัทยา วันแรกค่ะ มาพักผ่อนกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เรามาเช็คอินที่โรงแรมแรก จะบอกว่าครั้งนี้เราจะเปลี่ยนโรงแรมอีกที่หนึ่งก็คือคืนนี้เนี่ยเราจะนอนที่แบล็กวูดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคืนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปโรงแรมพญากันค่ะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวมาให้ดูอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือจะเป็นแบบการพาไปเที่ยวแบบรวมๆแล้วกันเนาะค่ะ ถ้าเป็นแบบโรงแรมเดี๋ยวนุชจะทำแบบคลิปแยกให้อีกทีนึง เพราะว่าอยากรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าโรงแรมที่เราไปพักเนี่ย เป็นยังไงเนาะ บรรยากาศเป็นยังไง อย่างที่แบล็กวูดก็คือแบบดีมากๆทุกคน location ดีมาก ถ้าใครกำลังมองหาที่แบบโรงแรมราคาแบบไม่เกิน สองพัน เนี่ย อันเนี้ยคือแนะนำมากๆเลย งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปข้างนอกกัน เพราะว่าเราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็หิวมากๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานอะไรกันเลย งั้นเดี๋ยวออกไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเดินเล่นที่หาดกันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันประมาณสี่โมงแล้วอากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เราขอใส่เสื้อสบายๆ มาในธีมแบบว่าวันศุกร์ค่ะ สี ฟ้าสดใสอย่างนี้ ว้า นี่คือทะเล พัทยา ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ดูแบบจำนวนคนแบบ ปกติเคยมาพัทยา ก็จะเห็นคนเดินชายหาดแบบเยอะมากๆ อาจจะเพราะว่ายังไม่เย็นมากเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันยังร้อนๆอยู่ ถ้าช่วงแบบเย็นกว่านี้หน่อยอะ พระอาทิตย์ตกก็จะแบบคนจะเยอะโฮชิ
いっしゅうかんまえに決まって、もういっしゅうかんごにはもう始まってるから。
เราจะข้ามถนนไปเพื่อที่จะไปกินร้านคามิคาเซ่นะคะ ที่เคย กินก่อนหน้านั้นเนาะ รถแบบเยอะมาก อ๋อเยอะจังอาหารแบบเยอะมาก
じゃあもう、あれは食べYeah, Korean food.
เอายำหอยนางรมค่ะ แล้วก็กะหล่ำปีน้ำปลา คามิกาเสะ และนี่คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ นี่ทุกคนยังเหลือพิซซ่าอีกนะที่ยังไม่มา พิซซ่าของเรา พิซซ่าของเราค่ะ เผลอแป๊บเดียวคือค่ำแล้วทุกคน เราก็กินข้าวมาสักพักหนึ่งก็เลยกะว่าจะไปเดินเล่นก่อนที่จะกลับโรงแรมไปเนาะไปพักผ่อน พอหลังจากกินข้าวเสร็จก็มาเดินตากแดดที่เซ็นทรัลนิดนึงค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะ เพราะว่า มันไม่มีแผนอะไรเลย ต้องบอกว่าเป็นวันที่สบายๆ คือคิดที่จะไปไหนก็คือไปเลย ไม่ต้องมีแผนอะไรทั้งสิ้น แหวนมาซื้อมาการองร้านนี้ทุกคนมันน่ากินมากเลยอ่ะ ก็เลยสั่งมาสามชิ้น ลองกินดูค่ะ อันนี้เป็น Pink Lady เขาบอกว่ามันเป็นกุหลาบกับลิ้นจี่ อืม มีกลิ่นหอมของกุหลาบกุหลาบ แล้วก็มีความแบบเปรี้ยวๆของลิ้นจี่นิดนึงอะทุกคน กินไปแล้วมันกลมกล่อมมากเลย อันนี้เป็นรสชาไทยนะ มันก็น่ากินอยู่ทุกคน เอ้ยมันดูมีความเป็นแบบชาเคลือบบนทรัฟเฟิลด้วยอะน่ากิน อืม มีกลิ่นชาไทยชัดมาก หอมอะหอมชามาก อืมเหมือนได้กินชาไทยจริงๆอะ อืม อืม อร่อย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีที่พัทยาวันที่สอง ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่าแล้ว จริงๆเราคือตั้งแต่เช้าเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบเช็คเอาท์เช็คที่เนี่ยเนี่ยจริงๆเช็คเอาท์ประมาณแบบเที่ยงเลยนะ แล้วก็ ก็เลยนั่งพักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงแรมที่สองที่เราจะไปนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นแบบวันสบายๆหน่อยๆนะคะ จริงๆทริปนี้ก็เป็นทริปที่สบายๆแบบทั้งทริปเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราน่าจะแบบพอหลังจากเช็คอินโรงแรมเสร็จปุ๊บ อาจจะไปคาเฟ่นิดหน่อยค่ะทุกคนไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าแบบอยากกินพวก tea มากๆเลยตอนนี้ วันนี้ก็คิดว่าตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าโรงแรมที่เราจะไปเช็คอินอะคือจะสามารถเช็คอินเวลาไหนก็ได้แล้วเช็คเอาท์ก็คือเช็คเอาท์หลังจากที่เวลาเช็คอินไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือจะไม่ได้กำหนดเวลาแบบเช็คอินแบบโดยปกติก็จะเช็คอินแบบบ่ายสองอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแล้วก็เช็คเอาท์ประมาณเที่ยง แต่อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเช็คอินบ่ายสามก็คือสามารถเช็คเอาท์บ่ายสามของอีกวันหนึ่งได้ค่ะทุกคน ซึ่งมันแบบดีมากๆ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะอยู่ข้างนอกก่อนอาจจะแบบหาคาเฟนั่งทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คอินกันค่ะ เนี่ยทุกคนให้ดูคาเฟสวยมาก ที่ถ่ายรูปก็ดีด้วย เราก็เลยตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปด้วยนะคะนี่ทุกคนน่ารัก
Yeah, that photo you sent me. Yeah. Replied, yeah. And where else? We took
Thai tea ค่ะ
ค่ะเย็น
เป็นอ่ะใช่ค่ะ
หวานปกติไหมคะ
แล้ว ขอหวานน้อยแล้วกันค่ะ
พอดีที่ร้านมีนมให้เลือกด้วยนะคะก็จะมี oat milk แล้วก็ almond milk ว่าค่ะอยากลองเป็น
อืม
ใส่แล้วอร่อยนะคะจะเข้มข้นขึ้น
อ๋อเหรอ โอเคงั้นเอาเป็น oat milk แล้วกันค่ะ ทุกคนร้านน่ารักมากๆเลยอ่ะ มันแบบ อืมเอาจริงๆก่อนหน้านั้นเคยมาพักแถวนี้แต่ตอนนั้นยังไม่มีคาเฟนะคะ น่าจะเพิ่งเป็นคาเฟที่เพิ่งเปิดใหม่นั่นเองเนาะแต่ร้านน่ารักมากบรรยากาศคือแบบเหมือนเขาจัดแบบคล้ายๆเป็นแคมป์สไตล์อะค่ะ แล้วแบบน่ารักอาจจะให้ดู อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกเนาะแต่ข้างนอกถามว่าร้อนไหมก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ เอาแบบยังโอเคอยู่สบายๆ ตอนนี้เราสั่งเป็น Thai tea มานะคะสำหรับที่เนี่ยเขาบอกว่านมอ่ะสามารถเลือกได้แบบสองชนิดจำได้เป็น oat milk หรือกับอีกอย่างหนึ่งอะไรไม่รู้อะทุกคน แต่ว่าเราสั่งเป็น oat milk มาแต่มันน่าทานมากๆเลยนะทุกคนดูดิเขาบอกว่า oat milk ที่นี่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็อร่อยอืมหอมมาก อร่อยอ่ะ ทุกคนจะบอกว่าเรามา <laughs> ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ จะบอกว่าเรามาที่ เอ่อ คาเฟ แคมป์ซีเห็นบอกว่าเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วบรรยากาศดีมากๆ แล้วเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยจะมีเปิดแบบที่ให้ดูบรรยากาศ เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยจะมีแบบเปิดเป็นบาร์อะไรเงี้ยตอนกลางคืน ซึ่งก็จะแบบว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนบ่ายตอนเช้าอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบคาเฟ่กาแฟ tea อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจมาที่นี่ได้เพราะว่าพนักงานน่ารักมาก เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้อีกทีนึง ตอนนี้กำลังจะไปเช็คอินแล้วทุกคนเพราะว่าบ่ายสามพอดีเป๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่นู่นแล้ว คืออยากเช็คอินช้าเพราะว่าเราจะได้ออกจากโรงแรมช้านั่นเองค่ะเรากำลังจะออกไปที่หาดอีกรอบทุกคน คืออากาศมันเย็นอะเนาะ มาพัทยาทีไรก็อยากไปเดินเล่นที่หาดช่วงแบบเย็นๆอย่างนี้มันกำลังดีเลย แล้วก็กะว่าหลังจากนั้นเราจะไปกินอาหารกันนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปกินร้านไหนดี ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาที่ Fat Coco แล้วนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เป็นน้ำมะพร้าวสดแบบนี้มา เป็นคนที่ชอบกินมะพร้าวสดมากๆ แต่เธอจะบอกว่า บรรยากาศดีเนาะ ดีมากๆเลยอ่ะ ชอบจังเลย ที่เราสั่งมาก็จะเป็นสตอผัดกุ้ง แล้วก็แบบคาโบนาร่า มันมันเหมาะกันใช่ไหม แล้วก็มีกุ้งเผานะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ตอนแรกคิดว่าแบบกุ้งตัวเล็กๆ ที่ไหนได้คือตุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลยอะกินเสร็จแล้วนะทุกคน อร่อยมากมื้อนี้ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะ อยู่ตรงหน้าซอยเลยค่ะ ตรงซอยสามอะ ชื่อว่าร้าน Fat Coco เด้อ แล้วก็บรรยากาศที่ร้านคือแบบดีมาก เพราะว่าช่วงแบบค่ำแล้วอะ แล้วมันก็จะแบบว่าคนก็จะมาเยอะกว่าตอนช่วงแบบตอนที่แบบสว่างอยู่นะ เดี๋ยวจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งว้า ว้า เย็นสบายมากเลย ใครที่เขาบอกว่ามานั่งโง่ๆริมทะเลเนี่ย เออ มันนั่งโง่ๆจริงอะทุกคน เพราะว่านั่งโง่ๆไม่ใช่อะไร เพราะเราจะได้ไม่ต้องคิดอะไร เราจะได้แบบผ่อนคลาย มาเติมแบต ให้กับตัวเองจริงๆ หนูรู้สึกว่าการมาเที่ยวทะเลอ่ะมันเป็นการพักผ่อนที่แบบดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆจริงๆเพราะว่ามันได้ชาร์จพลังไปในตัวมากเลยค่ะ เรามาเจอตรงตลาดใหม่ ไม่รู้เขาเรียกว่าตลาดอะไรแต่ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็มีแบบขายของ มีร้านเบียร์ด้วยนะที่เราเจอกันเมื่อตอนบ่ายเนี่ยแหละ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้เลย สวยแต่ว่าทำไมคนแบบแอบน้อยอยู่ <laughs> แอบน้อยกว่าที่คิดไว้อะ ชื่อว่าตลาดอะไรอะ คือลานเป็นช้างช้างบีชปาร์ตี้นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นตลาดด้วยแหละแล้วก็มีลานเบียร์ด้วยข้างในก็จะแบบมีเป็นพวกอาหารต่างๆแล้วก็มีลานเบียร์ฝั่งนี้ ในชีวิตไม่คิดเลยว่าจะต้องมานั่งฟังเพลงร็อกอย่างนี้ เออแต่บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนแล้วก็พนักงานคือแบบดีมากแบบคอยมาคอยถามอะไรเงี้ยแล้วก็คอยคุยเล่นเป็นเพื่อนด้วย น่ารัก ถ้าใครอยากมาก็มานะที่ Hard Rock Cafe อยู่ที่พัทยาจริงๆอยู่ตรงเลียบชายหาดเลยนะซึ่งแบบใกล้ใกล้ชายหาดมากๆอะ แต่ถ้าแบบบรรยากาศข้างนอกอะมันก็จะแบบว่า ได้อีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่า ได้กินลมชมวิวด้านนอกอะไรอย่างงี้แต่ด้านในก็คือจะเป็นแบบ ดนตรีร็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อืม อันนี้ก็คือเมนู à la carte ที่มีมาให้เลือกนะคะทุกคน ก็คือเมนูแบบตามนี้เลยแล้วก็คือน่าทานทั้งนั้นเลยนะ
ちょっと残念だな。あんまあったかくない。
何が？ไฮยา ออกไปข้างนอกกันทุกคนจะบอกว่าวันเนี้ยเป็นวันที่แบบสบายจริงๆคือเราใช้เวลาอยู่ที่โรงแรมคือตั้งแต่เช้าจนแบบ ตอนเย็นนะคะก็คือไปกิน breakfast เสร็จใช่ไหมเรียกว่า breakfast ไหมอะกินข้าวที่โรงแรมเสร็จแล้วก็อยู่ยาวเลยแล้วก็ขึ้นไปที่ห้องแล้วหลังจากนั้นก็ ออกมาเนี่ยแหละค่ะเพิ่งได้ออกมาข้างนอกเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกกัน มานั่งกินข้าวที่ร้านใกล้ๆโรงแรมนะทุกคนเดินไม่นานเดินไม่ไกลเลยแบบ
あ、やっぱり。
น่าจะแบบประมาณ ถัดมาซอยซอยถัดไปอ่ะเราก็แบบเจอร้านหนึ่งแบบมานั่งชิลได้เสียงไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะ วันนี้ก็คือแบบเป็นคืนก่อนที่จะกลับพรุ่งนี้ใช่ไหมก็เลยตั้งใจว่าอ่ะมานั่งดื่มก่อนที่จะกลับวันพรุ่งนี้แล้วกัน มื้อนี้ก็เบาๆนะคะทุกคน ก็คือยำทะเลแล้วก็เฟรนช์ฟรายเป็นอะไรที่แบบกินง่ายมาก แล้วก็วันที่เรามาทุกคน ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าฟุตบอล qualify ไป World Cup นั่นเอง นัดที่เจอกับ ประเทศจีนนั่นเองค่ะทุกคน ที่เซเว่นนะทุกคน ก็มาหาอะไรกินกะว่าจะแบบไปนั่งเล่นที่ชายหาดกันนะคะ เพราะว่า <laughs> มันแบบบรรยากาศดีมากๆเลยอะวันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอออยากจะซื้ออะไรไปนั่งกินริมหาดเอาแล้วกันจะได้แบบเออจะได้บรรบรรยากาศอีกอารมณ์นึงอะไรอย่างงี้ ก็เลยเข้ามาเข้าที่เซเว่นค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรอะ แต่ว่าที่ซื้อมาก็คือเป็นมะม่วงที่ซื้อมา ประมาณนี้ ตอนนี้เรามากันที่ชายหาดค่ะทุกคนแบบบรรยากาศดีมาก ก็คือมานั่งเล่นแบบโง่ๆตามภาษาแบบเออคนที่เขาเข้าใจคำว่านั่งโง่ๆริมหาดใช่ปะ นี่เลย บรรยากาศดีมากลมเย็นสบาย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ไม่เรียกว่าอรุณสวัสดิ์สิบ่ายแล้วเพิ่งลงมากินข้าวทุกคนก็ลงมากินข้าวที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอาหารแบบ ไม่ไม่ได้ต่างกันกับเมื่อวานนะก็คือเป็นอาหารที่แบบว่ามีเมนูแบบหลากหลายเหมือนเดิม แล้วก็มีตรงโซนที่เป็นบุฟเฟ่ต์ นะคะ แล้วก็เมื่อวานอะเราติดใจข้าว เอ่อข้าวต้มก็เลยไป ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะคะ จะบอกว่าที่โรงแรมอาหารแบบอร่อยมาก วันนี้วันนี้เป็นวันก่อนที่จะกลับกรุงเทพเนาะก็ เป็นทริปที่สบายๆเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เวลาอยู่ที่โรงแรมมากกว่า ที่โรงแรมอะด้านนอกอะมันก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบเอ่อคาเฟ่อีกทีนึงอะก็คือมีโซนถ่ายรูปสวยเยอะมาก
Nuchimaru。